ผ่านตุลามากี่ตุลาแล้ว ล่วงแนวแตก แหวกรบศพสหาย ลับไปกับความฝันเพลิดพรรณราย ราษฎรยึดครองได้แค่สายลม
กิจกรรมต่อไปนะคะ จะเป็นการร้องเพลงรำลึกถึงวีรชน 6 ตุลาค่ะ
ขอเชิญพ่อแม่พี่น้องร่วมกันร้องนะครับ
ความหวังดีที่เธอให้ สังคม ฉันชื่นชมเธอเสมอ เพื่อพี่น้องผู้ที่ยากไร้ ใจของเราฟันฝ่า สายลมที่พัดผ่านลานป่า พาใบไม้พัดพิน ดังสายน้ำที่ไหลริน พัดพา นำดวงใจฉันมาให้เธอ ความหวังดีที่เธอให้ ฉัน ฉันชื่นชมเธอเสมอ เพื่อพี่น้องผู้ที่ยากไร้ รวมดวงใจของเราฟันฝ่า เพื่อพี่น้องผู้ที่ยากไร้ รวมดวงใจของเราฟันฝ่า ปีกบินไปให้ไกลไกลแสนไกล ขอเป็นนก พิราบขาว เพื่อชี้นำชาวประชาสู่เสรี หากฉันเกิดเป็นเมฆบนนภา จะนำพาความร่มเย็นเพื่อท้องนา หากฉันเกิดเป็นเม็ดทราย จะถมกายเป็นทางเพื่อมวลชน ชีวา ยอมพลี ให้ มวลชน ที่ทุกทน ขอที่ตนไม่ว่าจะตายกี่ครั้ง หากฉันเกิดเป็นนกที่โบบิน ที่บินไปให้ไกลไกลแสนไกล จะขอเป็นนกพิราบขาว เพื่อชี้นำชาวประชาสู่เสรี หากฉันเกิดเป็นเมฆบนนภา จะนำพาความร่มเย็นสู่ท้องนา หากฉันเกิดเป็นเม็ดทราย จะถมกายเป็นทางเพื่อมวลชน ชีวา ยอมพลี ให้ มวลชน ที่ทุกทน ขอพลีตนไม่ว่าจะตายกี่ครั้ง
และกิจกรรมต่อไปนะคะ จะเป็นกิจกรรมโปรยดอกกุหลาบค่ะ เพื่อรำลึกถึงการจากไปของเหล่ารุ่นพี่ ในวันที่ 6 ตุลาค่ะ ขอเชิญพี่น้องนะคะ ร่วมกันโปรยกลีบกุหลาบค่ะ เพื่อรำลึกถึงการจากไปของรุ่นพี่พวกเรานะคะ
ไปรับไปรับไปรับ เนี่ยก็โปรยที่เนี่ย ที่สนาม หน้าคล้ายๆใครไหมหน้าคล้ายคมทวนคันธนู เออ คล้ายพี่หน่อย เหลืองไปแล้วเดี๋ยวนี้ เหลืองไปแล้ว เดี๋ยวเขานับ1 2 3รอเขานับพร้อมๆกัน เอาโรย เอาเลย สวัสดีอาจารย์ นี่เราเวลามาเราต้องเห็นน้องก่อนเห็นพี่ทุกทีเลยนะ <laughs> ทำไม เอ๊ะท่านมาทีไรเราต้องเห็นน้องก่อนเห็นพี่ทุกทีเลย